สวัสดีค่ะ คุณแม่หุ่นพังกลับมาปังได้ยังไงอ่าวันนี้จะมาบอกให้นะคะว่ากลับมา fit and firm กระชับแบบนี้ได้ยังไงนะ ตัวนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ดีทานตัวนี้นะ โปรตีน แอล ดี โปรตีนจากพืช ตัวโปรตีนเนี่ยเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพดีต่อร่างกายอยู่แล้วนะ บอกเลยว่าตัวนี้มีสารสกัดมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ชนิดนะคะ หนึ่งในนั้นคือมีเม็ดมะม่วงแอฟริกา เม็ดมะม่วงแอฟริกาตัวนี้นะคะ จะเข้าไปช่วยปรับระบบเผาผลาญให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะ พร้อมทั้งดึงตัวไขมันในร่างกายออกมาเพื่อใช้งานนะคะทุกคน และก็จะช่วย burn ด้วยนะ ทานโปรตีนเข้าไปนะจะช่วยเรื่องอะไรบ้าง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ เปลี่ยนไขมันเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ถามว่าใครทานได้บ้าง ทานได้ทุกเพศทุกวัย เพราะโปรตีนคือสิ่งที่ดีต่อร่างกายอยู่แล้วทุกคน วันนี้จะจัดโปรโมชั่นให้แบบว่าดีที่สุดนะหนึ่งกล่องนะคะ บรรจุอยู่ที่สิบซองนะ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่า วันนี้จัดโปรให้ถือว่าคุ้มมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลรูปร่าง ต้องการดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ วันนี้จัดโปรให้สุดคุ้มกันไปเลยนะ เดี๋ยวนี้จะจัดโปรให้นะคะ ให้ไปเลยหนึ่งกล่องนะ อ่า ให้ไปอีกสองกล่องนะจ๊ะ อ่า ให้ไปอีกสามกล่องนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ กล่องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ วันนี้จัดโปรให้เอาไปสามกล่องนะ ยังไม่พอเท่านั้น อ่า จะแถมตัวนี้ไปให้ทุกคนได้ลองชิมนะ ตัวนี้นะคะเป็นโกโก้ แอล ดี ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลนะ เราใช้ชูค่ารสแทนค่าความหวาน เหมาะสำหรับคนที่ติดน้ำชง ติดชากาแฟนะคะ ตัวนี้นะจะเข้าไปช่วยเรื่องคุมหิวอิ่มนาน และลดความอยากกินของจุกจิกของหวานพวกนี้นะ อ่า นี่แถมตัวนี้นะ มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมไปให้อีกหนึ่งกล่องนะคะ แถมไปให้อีกหนึ่งกล่องนะ อ่า จะบอกว่าราคาเซตนี้อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบ บาท ยังไม่พอเท่านั้น แถมแก้วเชคให้อีกหนึ่งใบ อ่า แถมแก้วเชคให้อีกหนึ่งใบ ราคาเต็มของเซตนี้อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบ บาท ราคาเต็มไม่ต้องเอาไป วันนี้จัดให้ถือว่าคุ้มมากสำหรับใครที่สนใจนะ แนะนำเลยว่าโปรนี้คือสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะดีจัดราคาให้เป็นราคาโปรโมชั่นนะ ให้ไปในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาทค่ะ ค่ะ ใครสนใจ เข้าไปคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ที่จะมอบส่วนลดเรื่องการจัดส่งฟรีให้ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย